มันเกิดขึ้นจริงครับคุณผู้ชมเรียกว่าตะลึงกันคูณสองเลยทีเดียวเมื่อคนไทยเราครับเทควันโดเตะหัวสั่นน้องเทนนิสการันตีเหรียญเงินสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่สามารถคว้าสามเหรียญโอลิมปิกกับการแข่งขันทั้งสามครั้งประเภทเทควันโดนะครับเรียกว่าการแข่งขันแต่ละแมตช์แต่ละไฟเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดและเราเหนือกว่าจริงๆนะครับสมกับเป็นเต็งหนึ่งแล้วก็เป็นแชมป์เก่าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งนี้ซึ่งการแข่งขันล่าสุดครับน้องเทนนิสก็ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็เรียกว่าเปรยทางสู่แชมป์และยังมีลุ้นเหรียญทองแรกของไทยอีกด้วยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมครับคลิปนี้แอดก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาเทควันโดที่เพิ่งจบไปหมาดๆเลยก็คือน้องเทนนิสของเราตอนนี้การันตีเข้าชิงไปที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็การันตีเหรียญเงินเป็นอย่างน้อยเมื่อเราเข้าชิงครับซึ่งเราเนี่ยเข้าชิงในฐานะแชมป์เก่าด้วยเป็นผู้เล่นเต็งแชมป์อยู่แล้วนะครับเกมล่าสุดก็สามารถอัดตุนิเซียไปแบบขาดลอยครับเอาชนะเหนือเหนือเตะจนหัวสั่นเลยครับซึ่งเรามาไล่เรียงกันดีกว่าครับตั้งแต่รอบสิบหกทีมรอบแปดทีมรอบสี่ทีมและก็ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศที่เราผ่านเข้าไปเล่นเรียบร้อยแล้วโดยการแข่งขันเทควันโดครั้งนี้ครับมีนักกีฬาไทยของเราเนี่ยลงในการแข่งขันหนึ่งรายก็คือในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงคือน้องเทนนิสพานิพักษ์วงพัฒนกิจนะครับเจ้าของเหรียญทองจากโอลิมปิกโตเกียวสองพันยี่สิบหมายความว่าเป็นแชมป์เก่านั่นแหละครับที่ประกาศจะลงแข่งขันโอลิมปิกในปารีสครั้งนี้เป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายแล้วครับเนื่องจากสภาพร่างกายเนี่ยไม่ไหวแล้วครับคือมันแบบเสียหายไปหมดเพราะว่ากีฬาเทควันโดเนี่ยมันต้องยืดหดอะไรร่างกายอยู่ตลอดนะครับต้องเหยียดขาแบบตรงแล้วมันเหมือนฝืนธรรมชาติของร่างกายด้วยก่อนที่จะเลิกเล่นก็ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับโดยที่เกมแรกของเจ้าตัวก็ลงสนามในรอบสิบหกคนสุดท้ายพบกับอูไอมาเอลบุติจากโมร็อกโกซึ่งการเจอโมร็อกโกเนี่ยเราก็ชนะขาดนะครับเป็นเราก็ชนะขาดมากๆซึ่งการเจอกับโมร็อกโกเราก็ชนะขาดมากครับเรียกว่าการแข่งขันเราเหนือกว่าเปิดฉากยกแรกมาเนี่ยน้องเทนนิสที่เป็นมือหนึ่งของโลกและก็รายการนี้เป็นฝ่ายเดินเกมบุกเข้าใส่และออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าแถมยังมีดึงจังหวะเตะหัวคู่แข่งโมร็อกโกได้หลายๆครั้งนะครับสวยๆเนี่ยหนึ่งหนเลยนำห่างแปดต่อหนึ่งกับคะแนนในยกแรกนะครับแล้วก็เอาชนะไปในยกนี้ส่วนยกสองครับน้องเทนนิสเองก็สามารถชิงจังหวะเตะนำก่อน สี่ศูนย์ แล้วก็ตวัดไปเข้าที่หัวอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนั้นเนี่ยนำ เก้าศูนย์ หลังผ่านไปเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็คุมเกมคุมสถานการณ์เอาไว้ได้หมดซึ่งเครดิตเนี่ยก็ต้องยกให้โค้ชเชด้วยอีกหนึ่งอย่างก็คือการ challenge เนี่ยนะครับ challenge ได้ตรงจุดเข้าเป้าคือทำงานเป็นทีมได้ดีมากครับฝั่งของนักกีฬาอย่างน้องเทนนิสก็ส่งสัญญาณมือแล้วก็โค้ชเชเนี่ยก็ขอ challenge โดยทันทีหลายจังหวะเนี่ยเราได้จากจังหวะนี้เยอะมากคือเราคุมสถานการณ์ไว้ได้หมดจริงๆนะครับครบยกเราก็ชนะไปสิบต่อหนึ่งทำให้ชนะสองยกเราชนะไปแปดต่อหนึ่งกับสิบต่อหนึ่งคะแนน ผ่านเข้าไปเล่นรอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับโดยรอบนี้เราต้องพบกับดุลโดยรอบนี้เราต้องพบกับดุนยาอาลีอาบูทาเลบจอมเตะสาวมือเก้าของรายการจากซาอุดิอาระเบียโดยในรอบนี้ครับน้องเทนนิสเองก็ยังโชว์ฟอร์มร้อนแรงไล่ตอนเอาชนะซาอุในรอบรองชนะเลิศแบบสบายๆเลยครับซึ่งเรียกว่าเราเนี่ยเล่นด้วยความผ่อนคลายเพราะว่าเกมที่แล้วเราชนะมาขาดใช่ไหมครับก็เลยมีความผ่อนคลายมากขึ้นคลายความกดดันมากขึ้นก่อนที่จะอาศัยชั้นเชิงที่เหนือกว่าเอาชนะไปสองต่อศูนย์ยกเหมือนเดิมนะครับโดยเปิดมาในยกแรกเนี่ยต่างคนก็ต่างดูเชิงกันไม่บุ่มบามเดินเข้าใส่ผ่านนาทีแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับโดยเกมนี้น้องเทนนิสเองก็ดูเป็นรองในเรื่องของรูปร่างก็เลยเล่นยากนิดนึงครับส่วนฝั่งซาอุเขาเหมือนมีช่วงตัวที่ยาวกว่านิดนึงเหมือนกันคือจะค่อนข้างระมัดระวังทั้งสองคนเลยครับในการเดินหน้าเข้าทำเนี่ยก็พยายามจับจังหวะกันเกมก็เลยไม่ได้ตอบโต้กันมากนะครับซึ่งน้องเทนนิสเองก็หันมาใช้ความเร็วครับชิงต่อยเข้าลำตัวเราก็เลยขึ้นนำ สองหนึ่ง ในช่วง สี่สิบ วินาทีสุดท้ายครับและที่สำคัญเลยจุดที่มันเป็นแบบพีคสุดๆในยกที่หนึ่งสำหรับรอบแปดทีมก็คือเรามาได้ลูกเตะเข้าลำตัวในช่วงปลายยกครับทำให้เราเนี่ยชนะไปก่อนในยกแรก สี่ต่อหนึ่ง นะครับคือการเตะลูกนี้เนี่ยมันสำคัญมากเพราะรูปเกมตอนนั้นเรานำอยู่ สองหนึ่ง แต่ว่าเวลายังเหลือเยอะมากแล้วซาอุเขาก็เข้าทำได้อยู่ตลอดเข้าถึงตัวอยู่ตลอดแต่ว่าสุดท้ายเรามาฉาบฉวยจังหวะนี้ได้ก็ชนะไปในยกแรก สี่ต่อหนึ่ง นะครับส่วนยกสองครับน้องเทนนิสเองก็ยังชิงเตะเข้าเดี่ยวถึงสามครั้งยกนี้แหละครับพี่เอสบอกว่าคนไทยเราเตะผู้เล่นซาอุหน้าสั่นหัวสั่นกันเลยเพราะเตะเข้าเฮดเนี่ยสามครั้งติดต่อกันนะครับนำห่างถึง สิบสองต่อสอง คะแนนในช่วงเวลาที่เหลือนั้นครับโอ้โหเป็นเวลาที่เราได้โชว์ฟอร์มโชว์ความสามารถแบบเต็มสิบเพราะว่าน้องเทนนิสเองครับประคองตัวไม่เดินแลกอาวุธครบยกเนี่ยเอาชนะไป สิบสามต่อสาม ทำให้สกอร์รวมก็ชนะไป สองต่อศูนย์ ยกกรุยทางเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับเป็นการแข่งขันที่เรามาแบบเหนือเมฆจริงๆสำหรับเทควันโดไทยเราโดยในรอบรองครับเราพบกับเลนาสตอยโควิชมือสี่ของรายการจากโครเอเชียที่เพิ่งชนะคะแนนอิกรามดารีมือสิบสองของรายการจากตูนิเซียมานะครับคือเจอผู้เล่นคนนี้จากโครเอเชียเนี่ยก่อนเริ่มเกมแอดก็มองแล้วครับว่าเราได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงแล้วก็เรื่องของช่วงตัวที่ยาวกว่าในการโจมตีเนี่ยเราได้เปรียบอยู่แล้วครับกว่าที่ผู้เล่นโครเอเชียจะเข้าถึงตัวยากมากครับเพราะว่าน้องเทนนิสเองก็มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยมซึ่งการเจอกันในรอบสี่ทีมนี้ครับถ้าเกิดว่าน้องเทนนิสเนี่ยชนะและก็ผ่านไปได้จะเป็นคนแรกของไทยที่ผงาดคว้าเหรียญโอลิมปิกถึงสามสมัยติดต่อกันถ้าเกิดสามารถเข้ารอบชิงเหรียญทองปารีสเกมได้นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยแอดยกให้โค้ชเชนะที่ เอ็ม วี พี เลยเพราะว่ามีการ challenge จังหวะดักเตะจังหวะเตะหัวของน้องเทนนิสถึงสองครั้งด้วยกันครับ challenge ไปแล้วเรา challenge ได้หมดเลยก็เลยทำให้เราเนี่ยนำขาดเลยครับในช่วงยกแรกนะคือยกแรกเนี่ยเราเหนือกว่ามากๆเพราะว่าเกมรุกเราดูดีครับอาศัยจังหวะฉาบฉวยเนี่ยเตะดักเตะดักต่อยแล้วก็ เตะ head เนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยเพราะคู่แข่งเนี่ยรู้สึกว่าจะตัวเล็กกว่าเรามาก ยืนเทียบกันเนี่ยเราได้เปรียบมากๆครับและการที่เราได้เปรียบแบบนี้ผู้เล่นของโครเอเชียก็ต้านไม่ไหวจริงๆครับเข้าไม่ถึงตัว ซึ่งยกแรกครับเราชนะไปก่อนถึง แปดศูนย์ รูปเกมเนี่ยมันมาเหนือมากๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรอบรองชนะเลิศครับคือเรามาเหนือสุดๆ จากนั้นยกสองครับเราก็ชนะได้อีก แต่ว่ายกนี้มันเป็นยกที่โครเอเชียเนี่ยไล่เข้ามาทำแต้มเราได้นะครับแต่น้องเทนนิสเองก็โชว์การเตะ head นะโครเอเชียก็มีเตะ head เราเหมือนกันเตะ head สูงเลยเขาเตะได้จังหวะนั้นแต่อีกไม่นานครับน้องเทนนิสก็เตะคืนสุดท้ายเนี่ยจบเกมครับเราชนะไป สิบเอ็ดต่อห้า ปิดเกมก็ชนะไปสองต่อศูนย์ยกทำให้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จที่สำคัญครับการันตีเหรียญเงินเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักกีฬาไทยเราและเป็นคนแรกของไทยครับที่คว้าเหรียญโอลิมปิกถึงสามสมัยติดต่อกันงานนี้มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะว่าน้องเทนนิสจะคว่ำผู้เล่นจากต่างประเทศหลายคนเลยงานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันเลยครับกับแมตช์ชิงชนะเลิศและยังลุ้นเหรียญทองสองสมัยติดต่อกันด้วยนะครับโดยโปรแกรมชิงทองเนี่ยจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตีสองสิบเก้านาทียังไงรอติดตามกันได้นะครับกีฬานี้แหละที่น่าจะเป็นกีฬาที่เป็นความหวังของไทยเรากับเหรียญทองโอลิมปิกเพราะถือว่าเราเป็นแชมป์เก่านะครับต้องชื่นชมความยอดเยี่ยมของน้องเทนนิสจริงๆยอดเยี่ยมสุดๆครับไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดว่าน้องเทนนิสนั้นยอดเยี่ยมครับยังไงรอตามกันต่อกับแมตช์ชิงทองเวลาตีสองในวันนี้รอติดตามกันได้นะครับเอาละส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย